กินน้ำส้มเกล็ดหิมะ
เป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ
ชื่นใจนะคะมีขายที่สหกรณ์นะคะ
กินทุกมื้อค่ะ
ทางมาขาย
เบาหวานก็สิบ่อยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้กินฟรีนะคะคุณครูกับซื้อ
เป็น
หรือผัดไก่ใส่ขิงนะคะ
ผัดขิงนะคะ ผัดขิง ผัดขิงใส่ไก่นะคะ
นะคะมี เนื้อไก่นะคะมีขิงมีเนื้อไก่
หรือผัดไข่ ใช่ค่ะ เห็ดหูหนูแซ่บ
นะคะกินน้ำส้มเกล็ดหิมะ
ๆเป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ
ชื่นใจนะคะมีขายที่สหกรณ์นะคะ
กินทุกมื้อค่ะ
ทางมาขาย
เบาหวานก็สิบ่อยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้กินฟรีนะคะคุณครูกับซื้อ
เนื้อไก่นะคะ มีเห็ดหูหนูนะคะ
แซ่บๆค่ะ
มีพริกนะคะพริกซอยนะคะพริกซอย
มักกินเห็ดหูหนูค่ะ อันนี้ก็มีพริกนะคะพริกซอยพริกไทยนะคะ
ก็ปรุงรสคือผัดธรรมดาเฮานี่แหละค่ะนะคะ
ถ้าเด็กน้อย สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะชาวครีเอเตอร์ทุกคนทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวครีเอเตอร์ อันนี้ก็เป็นคลิปกินคือเก่าค่ะ
วันนี้ค่ะได้เวลานะคะทานข้าวเที่ยง
เป็นคลิปยาวนะคะก็โรงเรียน สิ้นปีก็จะมีปันผลค่ะ ปันผล ใช่ค่ะ เห็ดหูหนูแซ่บๆเขาเอิ้นว่า
อีก
ผัดขิงนะคะ ผัดขิงใช้เนื้อไก่ผัดนะคะ
มากินข้าวคนเดียวเพราะว่าขายของสหกรณ์นะคะ
มื้อนี้เฮาก็ มีน้ำส้มนะคะ
อีก
เขาเอิ้นว่า ผัดขิงนะคะ ผัดขิงใช้เนื้อไก่ผัดนะคะ
มากินข้าวคนเดียวเพราะว่าขายของสหกรณ์นะคะ
มื้อนี้เฮาก็ มีน้ำส้มนะคะ โอเคครับ ค่ะขนมกับนี้นะคะ ไอติมนะคะ ไอศครีมนะคะ
เป็น
มันมีห้องไตนะคะ
ผัดขิงนะคะผัดขิงใส่ไก่นะคะ
ยาเลือผ้านะคะอันนี้ก็จะไข่ไก่เนาะ
กับหนึ่งไข่
หนึ่งไข่ไก่
ไก่นะคะ
นะคะ แต่ว่ามื้อนี้
เฮากะ คือสิเป็นสองไข่ไก่พุ่นล่ะค่ะนะคะ
มึงแล้วคือสิสองหน่วยไข่ไก่นี่แหละ
สองไข่ไก่ เป็น
มันมีห้องไตนะคะ
ผัดขิงนะคะผัดขิงใส่ไก่นะคะ
ยาเลือผ้านะคะอันนี้ก็จะ
ขายของสหกรณ์ ค่ะ อันนี้ก็จะมีน้ำส้มอีก
เขาเอิ้นว่า ผัดขิงนะคะ ผัดขิงใช้เนื้อไก่ผัดนะคะ
มากินข้าวคนเดียวเพราะว่าขายของสหกรณ์นะคะ
มื้อนี้เฮาก็ มีน้ำส้มนะคะ โอเคครับ ค่ะขนมกับนี้นะคะ ไอติมนะคะ ไอศครีมนะคะ
กินคนเดียวค่ะ
มักกินผักคือเก่าค่ะ
มีทั้งไอติมนะคะมีทั้งไอติมมีทั้ง ขนมนะคะ
กินข้าวคนเดียวค่ะแยกมาอยู่คนเดียวเพราะว่า
มีทั้งน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ มาเด้อกัน นะคะ
ค่ะ
ซื้อเหมือนกันนะคะทุกอย่างซื้อหมดค่ะ
เมนูอร่อยนะคะวันนี้นะคะ
ขายของสหกรณ์โรงเรียนน้ำค่ะเลยต้องตักขายของสหกรณ์ ค่ะ อันนี้ก็สิมีน้ำส้มกินคนเดียวค่ะ
มักกินผักคือเก่าค่ะ
มีทั้งไอติมนะคะ มีทั้งไอติม มีทั้ง ขนมนะคะ
กินข้าวคนเดียวค่ะแยกมาอยู่คนเดียวเพราะว่า
มีทั้งน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ มาเด้อ
แล้วก็มีน้ำนะคะ น้ำธรรมดาน้ำเปล่าก็มีนะคะ ขายน้ำเปล่าก็ขายค่ะ ขายน้ำเกล็ดหิมะก็ขายค่ะ ไข่ใส่ขิงเนี่ย <laughs> ผัดไก่ใส่ขิงนะคะ อันนี้ผัดขิงนะคะ
ค่ะ
ผัดขิงก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ
เนื้อไก่นะคะมีเนื้อไก่มีขิงนะคะ
มีขิงนะคะ แล้วก็มี
อีก
เขาเอิ้นว่า ผัดขิงนะคะ ผัดขิงใช้เนื้อไก่ผัดนะคะ
มากินข้าวคนเดียวเพราะว่าขายของสหกรณ์นะคะ
มื้อนี้เฮาก็ มีน้ำส้มนะคะ เท่าใดครับ เนื้อไก่นะคะ มีเห็ดหูหนูนะคะ
แซ่บๆค่ะ
มีพริกนะคะพริกซอยนะคะพริกซอย
มักกินเห็ดหูหนูค่ะ อันนี้ก็มีพริกนะคะพริกซอยพริกไทยนะคะ
ก็ปรุงรสคือผัดธรรมดาเฮานี่แหละค่ะนะคะ
ถ้าเด็กน้อย
ไข่ใส่ขิงเนี่ย <laughs> ผัดไก่ใส่ขิงนะคะ อันนี้ผัดขิงนะคะ
ค่ะ
ผัดขิงก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ
เนื้อไก่นะคะมีเนื้อไก่มีขิงนะคะ
มีขิงนะคะ แล้วก็มี ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบค่ะ
แซ่บค่ะ เห็ดหูหนูแซ่บๆไข่ใส่ขิงเนี่ย <laughs> ผัดไก่ใส่ขิงนะคะ อันนี้ผัดขิงนะคะ
ค่ะ
ผัดขิงก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ
เนื้อไก่นะคะมีเนื้อไก่มีขิงนะคะ
มีขิงนะคะ แล้วก็มี เท่าใดครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบค่ะ
โอเคครับ ขนมกับนี้นะคะ ไอติมนะคะ ไอศครีมนะคะ
กินคนเดียวค่ะ
มักกินผักคือเก่าค่ะ
มีทั้งไอติมนะคะ มีทั้งไอติม มีทั้ง ขนมนะคะ
กินข้าวคนเดียวค่ะแยกมาอยู่คนเดียวเพราะว่า
มีทั้งน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ มาเด้อ
เนื้อไก่นะคะ มีเห็ดหูหนูนะคะ
แซ่บๆค่ะ
มีพริกนะคะพริกซอยนะคะพริกซอย
มักกินเห็ดหูหนูค่ะ อันนี้ก็มีพริกนะคะพริกซอยพริกไทยนะคะ
ก็ปรุงรสคือผัดธรรมดาเฮานี่แหละค่ะนะคะ
ถ้าเด็กน้อย
แซ่บค่ะ เห็ดหูหนูแซ่บๆ เท่าใดครับค่ะ เอามาผัดอร่อยมาก
อร่อยค่ะยั่วๆค่ะ
ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะ
อร่อยยั่วๆ
โอเคครับ ค่ะขนมกับนี้นะคะ ไอติมนะคะ ไอศครีมนะคะ
กินคนเดียวค่ะ
มักกินผักคือเก่าค่ะ
มีทั้งไอติมนะคะ มีทั้งไอติม มีทั้ง ขนมนะคะ
กินข้าวคนเดียวค่ะแยกมาอยู่คนเดียวเพราะว่า
มีทั้งน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ มาเด้อ
แล้วก็มีน้ำนะคะ น้ำธรรมดาน้ำเปล่าก็มีนะคะ ขายน้ำเปล่าก็ขายค่ะ ขายน้ำเกล็ดหิมะก็ขายค่ะ เป็น
หรือผัดไก่ใส่ขิงนะคะ
ผัดขิงนะคะ ผัดขิง ผัดขิงใส่ไก่นะคะ
นะคะมี เนื้อไก่นะคะมีขิง
หรือผัดไข่
มีเนื้อไก่นะคะ กินน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ
เป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ
ชื่นใจนะคะมีขายที่สหกรณ์นะคะ
กินทุกมื้อค่ะ
ทางมาขาย
เบาหวานก็สิบ่อยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้กินฟรีนะคะคุณครูกับซื้อ
เนื้อไก่นะคะ มีเห็ดหูหนูนะคะ
แซ่บๆค่ะ
มีพริกนะคะพริกซอยนะคะพริกซอย
มักกินเห็ดหูหนูค่ะ อันนี้ก็มีพริกนะคะพริกซอยพริกไทยนะคะ
ก็ปรุงรสคือผัดธรรมดาเฮานี่แหละค่ะนะคะ
ถ้าเด็กน้อย
แล้วก็โรงเรียน สิ้นปีก็จะมีปันผลค่ะ ปันผล
เป็น
มันนี่ห้องไตนะคะยาเล
ผัดขิงนะคะ ผัดขิงใส่ไก่นะคะ
อะผ้านะคะอันนี้ก็จะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ขายของสหกรณ์ ค่ะ อันนี้ก็จะมีน้ำส้มนะคะ
มื้อนี้ก็มีข้าวนะคะ
ก็จะเป็นข้าวนะคะ ข้าวหนึ่ง
มีข้าวอันนี้
ข้าวสองหน่วยไก่ค่ะบ่แม่นทัพพีเลยค่ะ
เพิ่นบอกว่าให้กินข้าววันละ
เขาบอกว่าควรทานข้าวหนึ่งอีก
หนึ่ง เขาเอิ้นว่า ผัดขิงนะคะ ผัดขิงใช้เนื้อไก่ผัดนะคะ
ค่ะ มากินข้าวคนเดียวเพราะว่าขายของสหกรณ์นะคะ
มื้อนี้เฮาก็ มีน้ำส้มนะคะ ใช่ค่ะ เห็ดหูหนูแซ่บ
นะคะกินน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ
ๆเป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ
ชื่นใจนะคะมีขายที่สหกรณ์นะคะ
กินทุกมื้อค่ะ
ทางมาขาย
เบาหวานก็สิบ่อยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้กินฟรีนะคะคุณครูกับซื้อไก่นะคะ
ไข่ใส่ขิงเนี่ย <laughs> ผัดไก่ใส่ขิงนะคะ อันนี้ผัดขิงนะคะ
ค่ะ
ผัดขิงก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ
เนื้อไก่นะคะมีเนื้อไก่มีขิงนะคะ
มีขิงนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่เนาะ
กับหนึ่งไข่
หนึ่งไข่ไก่
ไก่นะคะ
นะคะ แต่ว่ามื้อนี้
เฮากะ คือสิแม่นสองไข่ไก่พุ่นล่ะค่ะนะคะ
มึงแล้วคือสิสองหน่วยไข่ไก่นี่แหละ
สองไข่ไก่ อีก
เขาเอิ้นว่า ผัดขิงนะคะ ผัดขิงใช้เนื้อไก่ผัดนะคะ
ค่ะ มากินข้าวคนเดียวเพราะว่าขายของสหกรณ์นะคะ
มื้อนี้เฮาก็ มีน้ำส้มนะคะ มื้อนี้ก็มีข้าวนะคะ
ก็จะเป็นข้าวนะคะ ข้าวหนึ่ง
มีข้าวอันนี้
ข้าวสองหน่วยไก่ค่ะบ่แม่นทัพพีเลยค่ะ
เพิ่นบอกว่าให้กินข้าววันละ
เขาบอกว่าควรทานข้าวหนึ่งขายของสหกรณ์
หนึ่ง
ค่ะ อันนี้ก็จะมีน้ำส้ม
เนื้อไก่นะคะ มีเห็ดหูหนูนะคะ
แซ่บๆค่ะ
มีพริกนะคะพริกซอยนะคะพริกซอย
มักกินเห็ดหูหนูค่ะ อันนี้ก็มีพริกนะคะพริกซอยพริกไทยนะคะ
ก็ปรุงรสคือผัดธรรมดาเฮานี่แหละค่ะนะคะ
ถ้าเด็กน้อย
โอเคครับ ค่ะ ขนมกับนี้นะคะ ไอติมนะคะ ไอศครีมนะคะ
กัน นะคะ
ค่ะ
ซื้อเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างซื้อหมดค่ะ
เมนูอร่อยนะคะ วันนี้นะคะ
ขายของสหกรณ์โรงเรียนน้ำค่ะเลยต้องตัก
ค่ะ เอามาผัดอร่อยมาก
อร่อยค่ะยั่วๆค่ะ
ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะ
อร่อยยั่วๆ
เท่าใดครับ อร่อยค่ะ แซ่บ แซ่บค่ะ เห็ดหูหนูแซ่บแซ่บ โอเคครับ ค่ะ ขนมกับนี้นะคะ ไอติมนะคะ ไอศครีมนะคะ
อีก
เขาเอิ้นว่า ผัดขิงนะคะ ผัดขิงใช้เนื้อไก่ผัดนะคะ
ค่ะ ก็มากินข้าวคนเดียวเพราะว่าขายของสหกรณ์นะคะ
มื้อนี้เฮาก็ มีน้ำส้มนะคะ แซ่บค่ะ เห็ดหูหนูแซ่บๆ แล้วก็มีน้ำนะคะ น้ำธรรมดาน้ำเปล่าก็มีนะคะ ขายน้ำเปล่าก็ขายค่ะ ขายน้ำเกล็ดหิมะก็ขาย